เรื่องจริงผ่านจอ The Series ซากของเล่นที่เคยสร้างความสุขให้กับเด็กๆและผู้ใหญ่หลายๆคนเหล่านี้ กลายเป็นเพียงขยะที่ถูกทิ้งไว้มุมใดมุมหนึ่งของบ้านไปแล้ว หลังจากที่ได้รับการดูแลรักษาที่ไม่ถูกวิธี หรือการทิ้งไว้โดยไม่ได้ใช้งานนานๆทำให้ของเล่นเหล่านั้นไม่สามารถใช้งานได้อีก ส่งผลให้เกิดเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์มากมายในบ้านของเรา จนกระทั่งมีนักปลุกวิญญาณของเล่น ให้มันกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งครับ
ทำไปมันก็เพลินนะมันก็มีความสุขอ่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราได้ช่วยเหลือสังคมด้วยในการลดขยะอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ช่วยให้คนเนี่ยมีความสุขเด็กๆน้องๆก็จะได้แบบนำของเล่นเก่ากลับไปใช้ได้อะไรเงี้ย
คุณอนิรุทธ หุตางกูล หรือคุณบี ชายวัย 59 ปี คือผู้ที่ปลุกวิญญาณของของเล่นให้กลับมามีชีวิต ราวกับเพิ่งจะซื้อชิ้นนั้นมาใหม่ๆ ที่มองเห็นช่องทางสร้างอาชีพ หลังจากที่คุณบีเข้าสู่วัยเกษียณ
ชื่ออนิรุทธ หุตางกูลนะครับก็จบคณะวิศวกรรมศาสตร์เทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง จากนั้นก็ทำงานที่ Data Mat ก็คือทำเกี่ยวกับเป็นวิศวกรซ่อมคอมพิวเตอร์ เป็นฝ่ายช่างแล้วตอนหลังเนี่ยเขาพอออกไป service กับทางหัวหน้าฝ่ายขายอ่ะเขาก็รู้สึกว่าพูดดีลูกค้าเข้าใจอธิบายได้อะไรเงี้ยเขาก็เลยให้มาเป็นเซลล์ ตอนหลังก็ทำเซลล์แล้วก็ขยับขยายมาพัฒนาขึ้นมาตลอดเป็นผู้จัดการฝ่ายขายจนตำแหน่งสุดท้ายเป็นผู้อำนวยการฝ่ายขาย ก็จนเกษียณเลย
ในช่วงที่คุณบีทำงานประจำอยู่ เขาใช้เวลาว่างรื้อฟื้นวิชาที่เคยร่ำเรียนมา ซ่อมของเล่นใส่ถ่านที่มีอยู่ในบ้าน จนมีความชำนาญระดับหนึ่ง พอเกษียณเขาจึงเปิดร้านรับซ่อมของเล่นขึ้น
ตอนแรกก็ตกงานใช่ไหม ก็ไม่ได้คิดว่าจะมาซ่อมของเล่นอะไรก็ทำเล่นๆอ่ะพอดีมีความรู้ทางด้านออนไลน์ก็เลยลงเหมือนกับลงซ่อมของเล่นรับซ่อมของเล่นเนี่ย แล้วก็คนก็ส่งเข้ามาซ่อมเยอะ ก็เลยเกิดเป็นรายได้ขึ้นมาเยอะแยะมากมายเนี่ย
แรกเริ่มที่เปิดรับซ่อม คุณบีบอกกับเราว่า เขาเลือกรับของเล่นใส่ถ่านชิ้นเล็กๆ เนื่องจากมันซ่อมง่ายกว่า และมีปัญหาเรื่องสถานที่ที่จะใช้ซ่อม ส่วนลูกค้าที่เอามาให้ซ่อม บ้างก็มาส่งถึงหน้าร้าน บ้างก็ส่งกล่องพัสดุมา ซ่อมเสร็จส่งคืนกลับไป ยิ่งซ่อมไปก็ยิ่งมีคนรู้จักมากขึ้น จนลูกค้าบางกลุ่มที่ชื่นชอบเล่นรถแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ ติดต่อเพื่อให้ซ่อมของเล่นชิ้นนั้น
ลูกค้าก็เอามาส่งให้ตลอดทุกๆวันมีตลอดเวลาครับผม
กี่ร้อยกี่พันชิ้นแล้วครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยรถเยอะมากเลยนะประมาณ 2-3 พันได้นะ คือเนื่องจากว่าบ้านเนี่ยมันก็ไม่ได้ใหญ่มากเพราะนั้นเนี่ยเราก็เลยพยายามทำให้มันปุ๊บเดียวเสร็จเลยก็คือ ประมาณชั่วโมงหนึ่งลูกค้าก็รอรับได้เลยก็เอากลับไปเลย ถ้าเป็นของเล่นพวกนี้ก็พยายามที่จะ1ชั่วโมงเหมือนกันเพราะจะเห็นได้ว่าเนี่ยบ้านจะเต็มไปด้วยของไปหมดเลยเนี่ยมันจะรกมากเลยเพราะนั้นถ้าเราไม่รีบทำให้ลูกค้าไปเลยเนี่ยมันก็จะ เต็มเพิ่มไปหมดเพราะว่าของอะมันมีจากทั่วประเทศมันไม่ได้มาเฉพาะแบบมาส่งที่บ้านนี้อย่างเดียว
นอกจากจะรับซ่อมของเล่นใส่ถ่านแล้ว คุณบียังเปิดรับซ่อมคีย์บอร์ดเปียโนไฟฟ้าอีกด้วย นั่นก็เพราะว่ามีลูกค้าบางรายต้องการให้คุณบีซ่อมให้
แรกเริ่มเราจำได้ไหมครับชิ้นแรกที่เราซ่อมคืออะไร
ชิ้นแรกก็คือตุ๊กตาสิงโต ตุ๊กตาตัวเนี้ยลูกค้าก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็ แบบว่ารักกันตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วพอมันใช้ไม่ได้แล้วอ่ะตอนโตอ่ะเขาก็เลยอยากจะเอามาซ่อมให้มันกลับมาใช้ได้อีก เมื่อวานมีลูกค้าเอาตุ๊กตาสิงโตมาให้ซ่อมครับ
อาการเสียของตุ๊กตาสิงโตตัวนี้คือ สิงโตไม่ขยับ เนื่องจากเฟืองในกลไกควบคุมการเคลื่อนไหวชำรุด คุณบีใช้เวลาซ่อมราว1 ชั่วโมง ก็ทำให้ตุ๊กตาสิงโตตัวนี้ มันกลับมามีชีวิตอีกครั้งได้
ก็ผมก็โอเคพยายามซ่อมแล้วก็ปรากฏว่าซ่อมได้มันเป็นตุ๊กตาสิงโตแล้วก็ร้องเพลงแล้วก็กระดุกกระดิกอะไรเงี้ยสวยมากเลยแล้วก็ตรงเนี้ย ลูกค้าก็ดีใจมากเลยว่าเอ้ยแบบซ่อมได้อะไรเงี้ย
แล้ว ตอนที่เจ้าของเขามารับของหรือมาเห็นเขาพูดอะไรกับเรายังไง
ก็เขาก็รู้สึกดีนะบอกว่าเนี่ยโอ้ยแบบโอ้ดีใจมากเลยนะเนี่ยที่ซ่อมได้อะไรเงี้ยเพราะว่าอันเนี้ยเป็นของที่เขารักมากเลยตั้งแต่ตอนเด็กๆอ่ะคุณแม่เขาอาจจะซื้อให้อะไรเงี้ยตรงเนี้ย
อีกหนึ่งชิ้นที่คุณบีมีความประทับใจหลังจากซ่อมได้ คือกล่องเสียงชิ้นนี้ครับ ซึ่งอาการเสียในครั้งนี้เกิดขึ้นจากสายพานข้างในเกิดหย่อนยานทำให้ตุ๊กตาไม่ขยับและไม่มีเสียงเพลง
ตุ๊กตาตัวนี้เป็นตุ๊กตาโบราณเก่าแก่มากเลยนะครับ ข้างในเนี่ยจะเป็นระบบเทป เป็นเสียงผิวปาก ผมก็ไม่รู้เขาผูกพันยังไงแต่ว่าเนื่องจากว่ามันเป็นของที่มันไม่เคยเห็นมาก่อนอ่ะมันเป็นตุ๊กตาเซรามิกซึ่งแบบนั่งไขว่ห้างแล้วก็กระดิกขาแล้วก็ ผิวปาก ซึ่งอันเนี้ยถ้าเปิดเครื่องออกมามันจะเป็นม้วนเทปเลยนะข้างในเป็นเทปเหมือนเทปสมัยโบราณอ่ะมีหัวเทปอ่านเนี่ยอย่างเงี้ยนะแล้วก็รันไปเรื่อยๆเนี่ยเป็นเสียงผิวปาก
คุณบีใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง กล่องดนตรีก็ทำงาน
เราคิดเงินไปเท่าไหร่วันนั้นจำได้ไหม
ตอนนั้นก็ประมาณ1,000 ส่วนใหญ่ของเล่นที่มีมอเตอร์อยู่ด้านในเนี่ยจะประมาณ950ถึง1,000กว่าบาทอะไรเงี้ยอันเนี้ยเพราะว่ามันต้องแกะมาแล้วเหมือนกับล้างพวกมอเตอร์อะไรพวกนี้ด้วย
แล้วอย่างสิงโตเราคิดไปเท่าไหร่ตอนนั้น
อะไรนะ
อย่าง
สิงโตนั้นก็ประมาณ800 700-800อะไรเงี้ย
พอเราพูดราคาไปตอนนั้นลูกค้าเขาติดอะไรยังไงไหมว่าแพงไปไหมหรืออะไรยังไง
คือส่วนใหญ่จะไม่ค่อยพูดถึงเรื่องราคาเพราะว่าเขารู้สึกว่าอยากจะให้ซ่อมได้มากกว่าไงเพราะของอ่ะมันมีคุณค่ามันไม่ได้หาได้อีกแล้วไงแล้วก็มันเป็นโบราณมากมันเก่าแก่มากเขาเลิกผลิตไปแล้วอะไรแบบเนี้ย
ส่วนเครื่องมือและอุปกรณ์ในการซ่อมก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยครับ ได้แก่แว่นขยาย คีมตัดสายไฟ ไขควง เครื่องวัดกระแสไฟฟ้า หัวแร้ง ลวดตะกั่วบัดกรี แล้วก็อะไรต่างๆที่หาซื้อได้ในท้องตลาดทั่วๆไป
คือจริงๆของเล่นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ซ่อมง่ายมากเลยนะของเล่นเนี่ยมีอาการเสียอยู่ไม่ถึง10อย่างนะก็จะมีเรื่องของ สายหลุด แล้วก็บางทีก็รังถ่านสกปรกแล้วก็จะมีเรื่องของมอเตอร์อย่างที่บอกว่าเฟืองอะเฟืองที่ติดกับมอเตอร์ส่วนใหญ่เนี่ยก็เสียทั้งนั้นก็คือเวลาหมุนไปมากๆมันเฟืองมันจะแตกอันนี้เราก็เปลี่ยนก็ใช้ได้อะไรเงี้ย แล้วก็บางทีก็สวิตช์เสียก็จะมีเรื่องของอย่างที่บอกสายพานยืดแล้วก็มีหลอดขาดลำโพงขาดอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดคุณเรียนรู้การซ่อมของเล่นเนี่ย10อย่างเนี้ยพอทำไปเรื่อยๆทำไปนานๆเนี่ยมันจะคล่องขึ้นแล้วมันก็จะง่ายแล้วครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้ว
เพื่อให้เห็นภาพว่าของเล่นใส่ถ่านต่างๆที่เสีย ไม่ได้ซ่อมยากจริงๆ คุณบีจึงสาธิตการซ่อมให้ทีมงานดู
เหมือนกับเป็น ไอ้
ผ่านไปไม่ถึง5 นาทีคุณบีก็ซ่อมเสร็จ
เนี่ยแค่นี้ก็ซ่อมได้
พร้อมกับเปิดของเล่นชิ้นนั้นให้มีชีวิตอีกครั้ง
เนี่ย อันนี้จะตอนนี้จะมาสาธิตวิธีการซ่อมของเล่นนะครับ ตัวนี้เป็นของเล่นที่ลูกค้าส่งมาให้ เขาบอกว่าโอเคเปิดไม่ติด ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องตรวจสอบก่อนว่าขั้วถ่านสกปรกหรือเปล่า เนี่ยฮะ เราก็ดูนะครับว่าโอเคขั้วถ่านไม่มีปัญหาขั้วถ่านสะอาดไม่สกปรกใช้ได้ปกติก็ ต้องแตะเครื่อง เนี่ยเปิดเครื่องออกมา เครื่องก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยอันเนี้ยมีสายหลุดมาเส้นหนึ่ง ที่ปกติเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าถ้าเกิดสมมติว่าไฟไม่เดินก็คือขั้วมัน ถ่านไอ้ขั้วถ่านเนี่ยมันจะต้องเป็นบวกและลบใช่ไหมอันนี้น่าจะเป็นตัวนี้เพราะว่ามันเป็นขั้วลบตรงนี้นะฮะ เราก็บัดกรี อันนี้เกิดจากสายหลุดที่มันเปิดไม่ติดเพราะว่าไฟไม่เดิน เราก็บัดกรี อันนี้เราบัดกรีเรียบร้อยแล้วมันต้องน่าจะเปิดติดแล้ว ก็ประกอบไว้แบบเดิม ใส่ถ่านดู ไฟติดแล้ว ทีนี้เดี๋ยวดูเสียงมีป่ะ อันนี้โชคดีลำโพงไม่ขาด ก็คืออันเนี้ยง่ายๆก็คือเป็นที่สายหลุดอย่างเดียว เราบัดกรีขั้วก็ใช้ได้แล้วเนี่ย
อันนี้คือได้แล้ว นี่คือเสร็จแล้ว
แค่เนี้ย
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้750รถบังคับเนี่ยส่วนใหญ่อะมันจะไม่ค่อยเสียหรอกถ้าเกิดสมมติว่าไม่ไป
สาเหตุที่คุณบีพยายามถ่ายทอดวิธีการซ่อมพร้อมกับบอกถึงอาการที่น่าจะเสียที่มันจะเกิดขึ้นกับของเล่นใส่ถ่าน นั่นก็เพราะว่าเขาอยากให้ทุกคนซ่อมเป็น อยากให้ทุกคนมีรายได้เหมือนกับเขา อีกทั้งยังช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือนได้ดีมากเลยล่ะครับ
แค่นี้เอง
จากตอนนั้น ถึงตอนนี้กี่ปีละ
ก็น่าจะ4-5 ปีแล้ว4-5 ปี
4-5 ปี
ฮะ
เราซ่อมผ่านมือเราไปแล้วประมาณกี่พันชิ้น
น่าจะถึง5 5 6 7 พันแล้วล่ะเยอะเยอะเพราะคือไม่ได้นับแต่ว่ามันเยอะมากอ่ะก็คือพวกของเล่นย่อยๆเนี่ยเยอะมาก ถ้าเป็นโนใหญ่ๆก็พอสมควรกันอย่างรถแบตเตอรี่ก็เยอะ ก็หลากหลาย
รายได้ดีไหมครับ
ก็ดีมากเลยอ่ะก็คือพูดง่ายๆว่าแบบ เงินนี่มันไม่ขาดมือแล้วก็มีเงินใช้ตลอด
ไม่จำเป็นต้องศึกษาเฉพาะด้านมา ไม่จำเป็นต้องมีความรู้เรื่องกลไกในการซ่อม เพราะทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเรียนรู้ใหม่ได้ เหมือนกับคนในครอบครัวของคุณบี ที่ไม่ได้มีความรู้เฉพาะด้านมาก่อน แต่ก็สามารถซ่อมได้เหมือนกับคุณบี
ถึงบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ อยากให้คนไทยอ่ะซึ่งจริงๆตอนนี้อาจจะคิดว่ายากลำบากไม่มีงานทำแก่แล้วอย่างเงี้ยไม่ทำอะไรไม่ได้แล้วอะไรต่างๆเงี้ยตราบใดที่ยังมองเห็นอยู่อ่ะจริงๆผมอยากจะให้เรียนรู้ไอ้เนี่ยเรื่องของการซ่อมของเล่นเพราะว่าทุกบ้านจะต้องมีครอบครัวใหม่และครอบครัวใหม่ก็ต้องมีลูกมีลูกก็ต้องมีของเล่นของเล่นก็ต้องซื้อมาตลอดมีหลายชิ้น จะเยอะมากเลยอ่ะแล้วคุณคิดทุกบ้านทั่วประเทศอ่ะ ก็อยากจะให้เนี่ย มาทำซ่อมของเล่นของมันก็จะได้ไม่ต้องทิ้งเราก็ไม่ต้องเสียครอบครัวต่างๆก็ไม่ต้องเสียเงินซื้อใหม่ แล้วก็ซ่อมได้ปุ๊บมันก็ไม่เป็นขยะ
ปัจจุบันคุณบียังคงเปิดรับซ่อมของเล่นใส่ถ่านอยู่ทุกวัน วันละหลายชิ้น ยิ่งซ่อม ยิ่งเพิ่มประสบการณ์ เพิ่มความชำนาญ แล้วก็มีรายได้มากขึ้น แต่จะให้ดีคุณบีบอกกับเราว่า ถ้ามีช่างซ่อมแบบคุณบีเพิ่มขึ้นอีก ก็น่าจะดีไม่น้อย จะได้ช่วยกันซ่อมของเล่น เพราะเขามองว่าของเล่นทุกชิ้นมีค่า และยังมีอีกมากที่เสีย สามารถสร้างความสุขและคุณค่าทางจิตใจให้กับเจ้าของได้อีกครั้ง
อยากจะให้ทุกคนคิดว่าจริงๆแล้วอ่ะ ทุกคนอ่ะมีความสามารถของตัวเองแล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ ไม่จำเป็นต้องแบบจบการศึกษาสูง คนเราเรียนรู้ได้หมดอ่ะผมอยากให้คนมองว่าเมื่อเราอายุมากผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยมันควรจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเพราะว่าประสบการณ์เราอ่ะก็มากขึ้นแล้วทำงานมาก็นานแล้วหนักมากแล้วอะไรต่างๆตรงเนี้ย กับการที่จะมาเริ่มต้นใหม่เรียนรู้อะไรอีกนิดหน่อย แล้วก็สามารถที่จะเหมือนกับช่วยเหลือสังคมได้แล้วก็มีรายได้เข้ามาเยอะแยะตรงเนี้ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีไง
เรื่องจริงที่คิดถึง แบงค์พันปลอม
เสียเวลาสักนิดหนึ่งดีกว่าที่เราจะรับธนบัตรปลอมนะคะ เอามาแล้วเราก็คือจะต้องเสียทั้งของเสียทั้งเงิน